ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด อยู่ในร่างกาย ธรรมแต่ละธรรม กำกับบังคับควบคุมให้คนสัตว์ สิ่งของ รวบรวม ธรรมแต่ละธรรม เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมแต่ละธรรม เป็นไปตามขั้นตอน สร้างที่สุดแห่งธรรมของธรรมแต่ละธรรม ธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอยู่มากในตำแหน่งศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ด้านนอกศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย คน สัตว์ สิ่งของ ธรรม กิเลส ที่มาจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดเป็นธรรมกิเลสหน่วยใหม่ๆปรับปรุงพัฒนาตัวเอง สร้างความละเอียดอยู่ตลอด รวมเป็นกระแสธรรม กิเลส ไหลเวียนรุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามส่วนต่างๆของธาตุ ธาตุ ที่ประกอบเป็นร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลสกำกับบังคับควบคุมให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ ให้กับธรรมกิเลส ธรรมกิเลส รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ ทำกิเลสเข้าแทนพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดิมเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เกิดเป็นคนสัตว์สิ่งของ ตามการกำกับบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ไม่ให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นลักษณะมหาบุรุษ ไม่ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมของกิเลส ธรรมกิเลส ที่สร้างโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมกิเลสเข้าแทนพื้นที่ บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ถูกบังคับ หลอกลวง เป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใสอึดอัดคับแคบ หลับ ไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสย เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับ หลอกลวง ให้ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยรวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ขยายพื้นที่ ไปยัง ท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรส่วนต่างๆสร้างโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหารนำมาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรมกิเลส เป็นอบายภูมิ ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ถูกสร้างให้เป็นวัฏฏะสงสาร อยู่ในวัฏจักรการบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ชีวิต เป็นยังอยู่ ที่สับสนวุ่นวาย ทุกข์ระทมสมสาร ตามอำนาจ กำลัง ที่กิเลสบังคับควบคุม ซากคนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของ ที่ทำกิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้น ด้วยธรรมกิเลส มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรม กิเลส กิเลสที่มีอยู่ใน ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในซากคนสัตว์สิ่งของ กำกับบังคับควบคุมดึงดูดบ่อเกิด ทำให้ ซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกาย คน สัตว์สิ่งของ ทำให้ กิเลส รวบรวมรักษากิเลส ในซาก คน สัตว์สิ่งของ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมคอ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับควบคุมไม่ให้รู้เห็น ตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์สิ่งของ ตัวตนที่แท้จริงของคนสัตว์สิ่งของเป็นบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์รวม ของธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นศูนย์กลางดึงดูดบอกเกิดปรับปรุงพัฒนา เรียนรู้ ธรรมทุกธรรมที่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้เกิดเป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่อยู่ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ ดึงดูดบอกเกิดกำกับบังคับควบคุม ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เข้ามาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดเป็นอบายภูมิ ทำให้เกิดวัฏฏะสงสาร ทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิ ไม่เป็นศีลห้า ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ทุกระทมสมสาร อึดอัด คับแคบ ถูกกิเลสยึดพื้นที่ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้ คนสัตว์สิ่งของ ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้รวบรวมรักษากิเลส ไว้ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ให้ชีวิตเป็นยังอยู่หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ตามการกำกับบังคับควบคุมของกิเลส คนสัตว์สิ่งของถูกกิเลสกำกับบังคับควบคุมหลอกลวง ให้รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำมาเป็นอาหารนำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ มิจฉาอาชีพห้าลักษณะ รวบรวมรักษาซากคนสัตว์สิ่งของ มิจฉาอาชีพห้าลักษณะ เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ให้คนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อฐานสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ธรรมกิเลส บังคับ กำกับควบคุมให้เกิดเป็นภัย จากธรรมกิเลส เป็นภัย ธรรมชาติของกิเลสเป็นภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง ทำลายอาหาร ที่เป็นพืชแร่ธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลา BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำลายทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ในทุกรายละเอียด ซึ่งเกิดจากธรรมกิเลสทำให้ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศนี้ เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ทำให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้หลับไหลไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด อยู่อย่างหลับไหลเลื่อนลอย มืดมัว ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลสบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในเรื่องราวเหตุการณ์ ที่ทำกิเลสได้กำกับบังคับควบคุม เพื่อบิดเบือนเบี่ยงเบนหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้รู้ว่า ถูกกิเลส เข้ายึดพื้นที่ของบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ทำกิเลสบังคับหลอกลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ทำกิเลสที่นำเสนอ การแก้ไข วิกฤตอุปสรรคปัญหา ตามการบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ที่ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ อยู่ในวัฏฏะสงสาร ซึ่งเป็นวัฏจักรการบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ที่ทำให้เป็นอบายภูมิ ที่ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ของธรรมกิเลส ที่สร้างให้เป็นอบายภูมิ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนา ตัวเองจากธรรมทุกธรรม ประชุมรวมณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เคารพบูชา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดการสร้างชาวศิวิไล บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างอาหาร ที่เป็นพืชแร่ธาตุ สร้างทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมีสามสิบทัศ ไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเราอย่างปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม ด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร